จะไปกินที่ร้านไม่ไปแล้วสั่งมากินดีกว่าเดี๋ยว
ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ นิกกี้อาละวาดจะตีแล้วครับ
อะไรตกสวนสนุกกับคุณจ้า
คิดถึงคิดถึงนะครับคิดถึงจะตีนะครับนานๆมาหากันนะครับ
ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันจ้า
อาจจะถูกมองว่าฉันนี่เอ่ยเป็นคนผิด
สวัสดีทักทายทุกเสียงทุกสายรักน้อยๆแต่รักนานๆขอบพระคุณจ้า
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองก็รู
คนนี้ใครจ้า สามณี
้
Channel จากคุณพี่จ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามณี Channel ด้วยนะคะ
ความรักที่มีเฝ้าถนอมความเจ้ายังอยู
เป็นน้อง่สาวพี่หมอหนุ่มจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวมณีด้วยนะคะ
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
ขอหนึ่งพันไลค์นะคะขอหนึ่งพันไลค์ให้สามณี Channel ด้วยนะคะแล้วก็ขอยอดผู้ติดตามนะคะสามพันนะคะสามพันให้ถึงห้าพัน
โอ้ยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
sub เร็วๆนะคะ โอ้นิกกี้น่ารักจังเลยนอนรอเลย
ฉันเฝ้ารอคอยวันที่เธอกลับมา
นะคะนิกกี้มานั่ง
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี
ยัง
รักและคอยหวังดี
มีอยู่ครับมี
คิดถึงทุกลมหายใจ
ขอบพระคุณรูปหัวใจสีแดงดอกกุหลาบนะคะขอบพระคุณจ้า
นี่ครับเจ้านิกกี้ครับ
นิกกี้นิกกี้นิกกี้ร่วมวงด้วย
นิกกี้ชอบฟังเพลง
ดูนิกกี้
นิกกี้เขาก็จะมาร่วมวงด้วยนะคะน้องนิกกี้ค่ะ
คุณนิกกี้นะครับ
นิกกี้
คุณนิกกี้นะครับ
คุณปู่อยู่ในเต็นท์แอดทานข้าวยังยังเลยค่ะคุณปู่คะยังไม่ได้ทานนะคะแอดไม่ทานข้าวเย็นกับคุณปู่อยู่ในเต็นท์ขอบพระคุณมากนะคะ
ดูสินิกกี้จ๋านิกกี้
กำลังใจ
นิกกี้จ๋า
ปู่ครับ
ทำอะไรเนาะ
ฟังเพลงนะคะ
ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
ปู่อยู่ในเต็นท์นะคะ
ฉันเฝ้ารอคอย
นะคะ
เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
โอ้ไปเลย
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รัก คอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี
ฝากดูแลคุณนิกกี้ด้วยค่ะ
คิดถึงทุกลมหายใจ
นะคะที่มาให้กำลังใจยาย่าและขอบคุณมากนะคะคุณปู่
สวัสดีสองสามหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะคะคุณมารวย Channel จ้าสวัสดีค่ะ
ฝากช่องจันหอม Channel ด้วยนะคะ
คุณมารวยเปลี่ยนโปรไฟล์
ช่องใหม่น้องใหม่ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
ค่ะสวัสดีทั้ง หกสิบเอ็ดท่านนะคะ
ฝากช่อง tukta Channel สาวสุพรรณด้วยนะคะ เอฟ ซี หมอหนุ่มทุกคน
ฮะหมอหนุ่ม